แล้วเขาสิไปตามเหือลำก่อนเนาะไปไกลแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่ว่าไปไกลแล้ว เรือ
หนูเป็นทีมชาติไทยเรือพาย
ทีมชาติไทยว้าวนี่มากับทีมชาติไทยด้วย สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะตอนนี้พิมก็อยู่ที่คลองโอ่งอ่าง พามาเบิ่งบรรยากาศในยามกลางคืนเนาะ <laughs> ก็พายเรือ
ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่าอยากมาเที่ยวมาชมเนาะแนะนำเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะช่วงแลงสี่โมงเย็นแต่ว่ามาสะดวกรถไฟฟ้าก็ได้เนาะคือลงสถานีใต้ดินสามยอด
คนร้ายขนาด
เจ็ดสิบครับ ฮะสองทุ่มครับ
เด็กเข้าไป ของพิมพ์นะคิวอยู่ที่ร้อยหกสิบเอ็ดอันนี้กำลังเจ็ดสิบ เพื่อสิได้พายแม่ อีกนอน เด้ใครอยากพายก็สแกนคิว ลงทะเบียนมองนี่เนาะ อ้าวเสร็จแล้วเด็กเขาพายได้นี่
ถ้าหากพี่หม่องมาก่อนให้แนะนำไปสแกน คิว อาร์ code ก่อนเลยเนาะเพื่อสิจองคิวเพื่อแล้วก็แคปหน้าจอไว้ สำหรับ เบอร์ชื่อนามสกุลเนาะ
อันนี้ขอเจ้าหน้าที่เมื่อกี้แล้วออกมา ถ่ายถ่ายได้
รูปไหมใคร
ใครใครทำอะค่ะ
ฮะ
ใครทำอะค่ะ
อ๋อของใครของ
ช่องหนูเองค่ะ
ฮะ
ช่องหนูเอง
เออช่องอะไร
<laughs> sabaydeekk
อ๋อไปออกเอ่อใน YouTube
ยูทูบ ใช่
อ๋อ
แต่ว่าหนูเป็นคนลาว
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ไหนวันนี้
อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ <laughs> ทำงาน
ทำอะไรอยู่ ที่ไหน
เอ่อแถวพระปิ่นเกล้าค่ะข้ามไปฝั่งธน
เหรอ
ค่ะ
ทำไมมิทีนไอ้อะไรนะตอนนั้นมันมีที่อะไรนะที่ทาน่าไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรคะ
ทำบริษัทไปที่
<laughs> ไม่ใช่
สมุทดีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหนูทำแม่บ้านค่ะ
<laughs> โอเคโอเค เราซื้อของที่บึงหลงเราอยู่แล้ว นี่กำลังจะซื้อสิบเจ็ดลำอยู่ถ้าถ้าเกิดมันดีก็จะซื้อ นี่เรือคายักไว้ใส่ ไปไปกลับเรือที่สะพานเลยแล้วเข้ามานะครับ ให้ต่ออีกหน่อยหนึ่งกลับเรือที่สะพาน
<laughs> อันนั้นทำไม
เออมีพรุ่งนี้จะเป็นรายการ แต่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  พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปเช้าแล้วเข้ามาฝั่ง ใช่ เออ ดีดีครับ เอาเรือเรือสองมาเรือสอง
มามาแล้วมาแล้ว
ครับเดี๋ยวเราขยิบให้ครับ ไม่มีเปล่า เอาเรือสองมาเรือสอง เอาเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ
งานเพิ่นก็สิมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเอ่อเรือฟรีที่ว่า ท่านผู้ว่าเพิ่นเอามาให้ใช้ก็คือ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
สิบห้า ลำด้วยกันเนาะตั้งแต่วันเสาร์ ยี่สิบแปด พฤศจิกา ถ้าว่าผู้ใดที่ว่ามีเรือเป็นของตัวเองก็สามารถนำมาใช้ได้เนาะเพราะว่าเรือที่เพิ่นเอามาก็ให้สำหรับคนที่บ่มีเรือเป็นของตัวเองหั้นนะให้มาพาย
อืมคน เลย หาลำสี่ลำ คุณเดี๋ยวก็มาหอดเลย เขาพายจนหอด อันเด็ก
สวยมากนะ <laughs> เรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ย
งามงาม งามบ่ สองลำ นี่อันนี้กลางคืนแล้ว เดี๋ยวพิมพ์กำลังสิหาอัน ลงไปเหือใดหรือบ่ ของเฮาร้อยหกสิบกว่า เข้าไปฮอดร้อยเจ็ดสิบ
ไปก่อน
โอ้จะพายคนเดียวคนเดียว เจ้าหน้าที่ใจดีเพิ่นสิให้
ไม่มีชูชีพ
เจ้าหน้าที่ไปกับพิมพ์เนาะเพราะว่าพิมพ์คนเดียว
เสียเวลา
เพิ่นสิให้เจ้าหน้าที่ไปนำเนาะ พายอีกท่านหนึ่งเพราะว่าพิมพ์พายบ่เป็น <laughs> คนเดียวเพิ่นก็เลยว่าสิให้เจ้าหน้าที่ซอยเนาะ เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องเข้ามาจากประเทศลาว
เนี่ยตรงนี้มีน้องเนี่ยน้องขึ้นไปตรงนั้นได้แล้วค่อยมาหมด เนี่ยออกแล้ว ได้ได้ออกได้ขอได้ ไป ไปกลับที่ใต้สะพาน ห้ามเลยนะ
เออ สาวสวยพายให้
มาจากลาวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
เอ็นมา โอ้โอ้โอ้
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้สนุกสนุกสนุก สาวสวย
อัดวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกว่าถ่ายรูป เนี่ยแหละเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาพายเรือกันทั้งนั้นไง
อ๋อ
หนูก็เป็นนักกีฬา
แสดงว่า
ที่พายเรือประเพณีกันไงคะ
อ๋อแชมป์เหรอเนี่ยหนูมากับแชมป์เรือ
หนูเป็นทีมชาติไทย
ทีมชาติไทย ว้าวนี่มากับทีมชาติไทยด้วย ด้านหลังก็คือ ทีมชาติไทยเราจะให้ดู ทีมชาติไทย มากับทีมชาติไทยเองนะ
พายเรือมังกรไงคะ
มังกร
ใช่เรือสิบสองฝีพายยี่สิบสองฝีพายอะค่ะ
โอ้โห นั่นต้องใช้แรงนะคะ ว้าว สวยมากเลยคลอง อันนี้สะพานพานุพันธ์ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสะพานพานุพันธ์ โอ้โอ้โอ้ <laughs> น้ำลึกไหมคะ
อ่าเมตรเมตรเจ็ดสิบห้าเมตรแปดสิบค่ะ
โอ้ ลึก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  ลึกนะ ไม่น่าเขาถึงบอกว่าเด็กอ่ะ อันตรายอยู่
ใช่ค่ะ
มากับแชมป์แชมป์พายเรือ
อันนี้พายเรือคายัคโคลิงนะคะเป็นเรือท่องเที่ยว
อันนี้เรือท่องเที่ยว อ๋อ สะพานข้างหน้าเป็นสะพานหันใช่ไหมคะ เออสะพาน
จริงๆอ่ะตลอดการพายเรือมันก็สิมีเพลงเนาะเพิ่นเปิดเพลงสองข้างทางอ่ะมันสิติดลิขสิทธิ์พิมพ์ก็เลยต้องปิดเสียงไว้ก่อนเนาะแนะนำว่าถ้าผู้ใดอยากมาพายเรือเล่นจั่งซี้ม่วนๆจั่งซี้ก็แนะนำให้มาก่อนบ่ายสามเนาะเพื่อที่สิมาจองคิวสแกน คิว อาร์ code เอ่อสำหรับการเอ่อได้รับคิวในการพายเรือเนาะพี่น้องคนมันหลายหั้นนะพิมพ์ก็เลยแนะนำพี่น้องให้มาก่อนบ่ายสามเพราะเพิ่นสิเปิดสี่โมงแลงจนฮอดสี่ทุ่ม ส่วนเพิ่นปิดการจองคิวอยู่ที่สองทุ่ม แต่การพายเรือปิดอยู่ที่สี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นแนะนำให้พี่น้องมาก่อนสามโมงแลงเนาะ
เดี๋ยวเราสิไปตามเรือลำก่อนเนาะ ไปไกลแล้ว <laughs> เจ้าหน้าที่ว่าไปไกลแล้ว ต้องไปตามกลับมา โดนด่า
อะไรค่ะ พี่มาคนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะมาคนเดียว เขาแซวลินนะนะเพิ่นว่าคนหน้าจับแต่โทรศัพท์ให้พายบ้างสิ <laughs> ลุงเพิ่นแซวลิน ข้างหน้าเขาก็เป็น ขัว สะขัวสะพานอ่ะสะพานก็คือขัวนั่นแหละสะพานหัน
อย่าไปไกลนะคะ กลับแค่นี้เรากลับนะคะ กำลังกลับเลยครับ ค่ะ ก็ไปถึงช้าได้แต่ว่าอย่าเลยแถวนี้
เดี๋ยวมันสิออกแม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นแหละ
อย่าไปเจ้าพระยานะ
แซวเด็กหน่อย
อย่าไปตรงนู้นนะ เอากลับเรือด้วยนะคะ ระวังระวัง
แชมป์พายนิ่งมากค่ะ <laughs> แชมป์แชมป์แชมป์ไทยแลนด์พายเรือนิ่งมาก
แค่สะพานนะคะ
สวยด้วยเด้อ
มาทูเหรอ อ่า
สวยด้วยแล้วก็พายเรือเก่งมาก เป็นแชมป์ของ ประเทศไทย
ต้องเปลี่ยนคนค่ะพายคนนึง
เนี่ยใส่เบิง แชมป์ประเทศไทย เก่งบ่สวยด้วย ถ้าบ่มี เราบ่อันนั้น พี่มาสิบ่ได้มีโอกาสสิถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งแนวนี้เนาะเพราะว่า <laughs> บ่จักสิพายแนวใดแล้วก็ อ่า จับกล่องนำหั้นนะแต่ว่าเพิ่นซอยเนาะใจดีใจดี ทั้งใจดีแล้วก็น่ารักด้วย เห็นบ่ <laughs> ว้าว อันนี้สะพานพานุพงษ์เอ้ยพานุพันธ์
พาพานุพาน
ขัวพานุพันธ์ เวนิสตะวันออก ใจกลางกรุงเทพก็มีปลาตาย
ปลาตายแล้วค่ะน้ำเน่ามาก
<laughs> สวยงาม แต่น้ำไม่ไม่ค่อยเหม็นนะ น้ำไม่ค่อยเหม็นนะ
ใช่ค่ะเขาบำบัดมาดีระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกอาจจะดูแย่หน่อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ตอนแรกเห็นตรงนี้ไม่มีน้ำเลย มันเป็น มันเป็นชุมชนอะเคยมา
ใช่
แต่นี่เขาเปลี่ยนจนไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นได้ขนาดนี้
อืมว่างั้นเหมือนกันค่ะ
เก่งเก่งมาก <laughs> เมื่อก่อนมันมันจะเป็นเขาขายของอะแถวเนี้ย มองไม่เห็นคลองเลย ตอนนี้สุดยอดจริง ๆ นี่เฮาเฮาเฮาไปกับเรืออยู่พูนอ่า มอง นี่คนหลายขนาด คนหลายคนหลาย
สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสำหรับการรีวิวคลองโอ่งอ่างขอขอบใจพี่น้องแล้วที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามบวาซียูใน YouTube หรือว่า TikTok เนาะแล้วก็มีพี่ๆน้องๆจาก TikTok บอกว่าอ่าเห็นพี่พิมพ์เล่น TikTok ด้วยเหรอ ก็เพิ่นก็ติดตามมาจาก TikTok นำขอบพระคุณมากๆนะคะ สบายดี